อยากได้โทรศัพท์แบบเขาอ่ะ อย่าบ้านหนูอย่าบ้านหนู
เกินตัวก็จะกู้
นี่คือไทยฟุ้งเฟ้อ คนไทยที่ชอบกู้ และนี่คือสิ่งที่ตามมา เจริญ มีปัญญาคิดก่อนกู้รู้ทันหนี้ นี่คือไทยฟุ้งเฟ้อไม่คิดก่อนกู้ กู้ไปดอกเบี้ยก็มากขึ้นกลายเป็น หนี้มรณะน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 ะหยุดป้องกันได้ด้วย
อ่านว่าไงเนี่ย
เฮ้ย อ้อวินัยในการใช้เงิน
คิดก่อนกู้รู้ออมไว้
ไปเปิดพอดี
เห็นไหมมีวินัยห่างไกลหนี้ จากความเดิมตอนที่แล้ว วินัยได้จัดการกับหนี้มรณะอย่างราบคาบ แต่ มันไม่ตาย
วินัยอย่างเดียวอาจไม่พอต้องมีเพียรด้วย
เพียร
เพียรคือไม่เกียจค้านลุยงานเสริม
และพวกเขาก็ร่วมมือกัน มีวินัยกับความเพียรไร้หนี้มีปัญญา